ก็ยืดเยื้อครับยืดเยื้ออยู่ที่มาตรการของฝ่ายไทยด้วยถ้ายังปิดปิดเปิดเปิดชักเข้าชักออกแบบนี้นะครับมันก็ทำให้เกิดการหล่อเลี้ยงนะครับกิจกรรมเคลื่อนไหวของทางฝั่งกัมพูชา
ครับ อืมอืม ครับ
กัมพูชาก็คิดว่ายังไม่จนมุมนะครับเขาเขาก็จะตอบโต้เราเป็นระยะเหมือนกันก็จะทำให้เกิดความยืดเยื้อได้
อือฮึอือฮึ ครับ ล่าสุดที่คุยกับอาจารย์น่าจะต้นเดือนเนอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะตอนที่สถานการณ์ร้อนๆเลยตอนนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาคุยกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายมาตรการมันก็ขยับมาเรื่อยนะฮะ ขยับมาเรื่อยวันนี้สิ้นเดือนแล้วเนี่ย อาจารย์ตั้งแต่ที่เราคุยกันวันนั้นต้นเดือนมาจนถึงวันนี้อาจารย์มองสถานการณ์ยังไงบ้างอะ เรามาเห็นชัดๆคือวันที่ปิดด่านทุกด่านเนอะอาจารย์เนอะ วันนั้นที่เราเห็นว่าเข้มงวดชัดเจน แต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การเปิดด่านเพื่อมนุษยธรรม แต่มันมีเรื่องของเปิดเปิดปิดปิดที่โจมตีกันไปโจมตีกันมาอยู่
ก็เป็นเรื่องที่อึดอัดใจสำหรับบางฝ่ายเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วเดินตามกัมพูชาตลอดนะครับในระยะเวลาเดือนเดือนกว่าๆที่ผ่านๆมา
อืม ครับ
แล้วเราก็เพิ่งจะตั้งหลักได้แล้วก็มีมาตรการกดดันกัมพูชาอย่างเข้มงวดแต่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง
อือฮึอือฮึ
มาวันนี้อย่างที่คุณเอกว่าเนี่ยนะครับก็คลายหลายๆอย่างแล้วนะครับมันก็ทำให้สิ่งที่ตั้งใจในการกดดันกัมพูชาอย่างเต็มที่ก็คงจะไม่บรรลุผล
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทำให้สถานการณ์ยืดเยื้อเพราะว่ากัมพูชาก็ยังมีที่ทางในการต่อสู้หรือต่อลมหายใจทางเศรษฐกิจหรืออะไรอื่นๆใช่ไหมครับดังนั้นก็ต้องกลับมาทบทวนกันว่ามันเป็นเพราะปัจจัยอะไรที่ทำให้ฝ่ายไทยไม่เด็ดขาดขนาดนั้น
อืม อืม อืม
ผมก็คิดว่าหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะฝ่ายกัมพูชาเนี่ยกลุ่มความลับนะครับตระกูลฮุนกลุ่มความลับหลายอย่างเกี่ยวกับตระกูลชินวัตรหรือรัฐบาลเพื่อไทย
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับคลิปเสียงนั้นแค่ปล่อยมานะครับส่วนหนึ่งเท่านั้นเองน่าจะมีส่วนอื่นๆอีกหรือไม่
อืม
หรือการที่วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาคุณเซนพูดว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริง
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้มันก็ยืนยันได้นะครับว่าคดีชั้นสิบสี่เนี่ยไม่ว่าคุณคุณเซนจะมาเป็นพยานได้หรือไม่ได้ก็ตามเนี่ยแต่ว่าการสื่อสารแบบนี้มันก็ทำให้ฝ่ายรัฐบาลเพื่อไทยโดยเฉพาะทางคุณทักษิณหรือคุณนายกอิงเนี่ยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยถ้าไปกดดันกัมพูชามากๆแล้วเผื่อเขาแฉในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับสำหรับสังคมไทยหรือการเมืองไทยเมื่อได้รู้ความลับแบบนั้นจะเป็นอันตราย
อือฮึ ครับ อืม
ต่อตระกูลชินวัตรไหมนะครับผมว่านี่เป็นสิ่งที่เขาต้องคิดนะครับ
อืม ครับ
ข้อที่สองก็คือว่าสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลอาจจะยังตัดไม่ขาดนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าทางตระกูลฮุนอาจจะหวาดระแวงเรื่องของนโยบาย Entertainment Complex หรือการปราบแก๊ง call center
อืม
ของรัฐบาลเพื่อไทยว่าจะเป็นการทุบหม้อข้าว
ครับ
นะครับทุบรายได้สำคัญของทางตระกูลฮุนนะครับแต่ว่ากันนั้นก็ตามเนี่ยทั้งสองประเทศก็ยังมีปริมาณการค้าขายตามแนวชายแดนอยู่มากพอสมควร
ครับ
แล้วก็มีชนชั้นนำหรือเครือข่ายทางธุรกิจของทั้งสองประเทศเข้าไปเกี่ยวโยงกัน
อือฮึ อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าไปปิดด่านกันนานๆเนี่ยมันก็จะกระทบทั้งสองฝ่ายไม่มากก็น้อยกระพ้องกระแพ่งกันไปตามๆกันหรือไม่อย่างไร
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ก็คือถ้าถ้าถ้าคิดแบบทางธุรกิจหรือประเด็นอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องก็เลยจะ
ครับ ครับ
เผยให้เห็นว่าเออมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เห็นความไม่เด็ดขาดบางอย่างของฝั่งรัฐบาลไทยก็ได้
อืม อืมแต่ถ้าเราไปดูตามคอมเมนต์ในออนไลน์ที่เวลาที่เราเช็คข่าวเนี่ยคุณผู้ชมผมเช็คข่าวผมไปดูก็ไปอ่านคอมเมนต์ ส่วนใหญ่สถานการณ์เรื่องของเปิดเปิดปิดปิดด่านเนี่ยที่วันนี้เรามีการเอื้ออำนวยความสะดวกนะอาจารย์นะด้วยด้วยมนุษยธรรม หรือว่าการพยายามจะเคลียร์ผู้คนที่ตกค้างอยู่รถบรรทุกที่ตกค้างอยู่มีการเปิดเป็นเวลาเป็นรอบๆเนี่ยนะฮะหลายคนบอกว่าเนี่ยไม่จริงจัง
ใช่
คือถ้าจริงจังมันจะเห็นผลกว่านี้ไม่รู้ถ้าในมุมอาจารย์เนี่ยสถานการณ์ณวันนี้มันทำให้ทางฝั่งกัมพูชาเอง ที่เราเห็นความเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายกฮุนมาเน็ตไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้นำฮุนเซนที่เขามีความเคลื่อนไหวในโซเชียลก็ดีหรือออกมาพูดอะไรก็ดีเพราะไม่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 แข็งไม่เข้มงวดไม่เอาจริงเอาจังของไทยหรือเปล่าเราถึงเห็นสถานการณ์ผู้นำของเขา แข็งกร้าวแบบนี้อาจารย์
ครับคือ เวลาจะกำหนดนโยบายต่างประเทศหรือการป้องกันประเทศหรือการต่อสู้กับเพื่อนบ้านต้องถามว่าเอาอะไรเป็นตัวตั้ง
อืม
ถ้าเอาผลประโยชน์ประเทศชาติรวมถึงเรื่องดินแดนหลักอธิปไตยเป็นตัวตั้งเนี่ย
อืม
ประเทศไทยไม่ควรจะปฏิบัติแบบนี้นะครับก็คือจะปิดด่านอะไรก็ต้องเข้มงวด
อืม ครับ
อย่างเต็มที่เลยตึงกำลังตามแนวชายแดนก็เข้มงวด
ครับ อืม
บางจุดสามารถขับไล่ทหารต่างทหารต่างชาติออกไปก็ควรจะทำ
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าณวันนี้หลักคิดมันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
หลักคิดเป็นการ อาจจะกังวลเรื่องของภาคธุรกิจบางส่วน
ผลกระทบอื่นๆใช่ไหมฮะ
อ่าที่ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อาจจะ กังวลเรื่องของความลับบางอย่างที่ทางฝั่งนู้นควบคุมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ซึ่งมันผิดหลักหมดในเรื่องของการดำเนินนโยบายต่างประเทศบนผลประโยชน์ชาติ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วในกฎหมายไทยเนี่ยกฎหมายอาญาหรือรัฐธรรมนูญเนี่ยเวลามีสาระถาเกี่ยวกับบูรณภาพแห่งดินแดนหรือความมั่นคงอธิปไตยของรัฐเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่รัฐบาลทำหลายอย่างเนี่ยลักลั่นนะครับในการสวนทางกับสิ่งเหล่านั้นหมด นะครับซึ่งซึ่งผมก็คิดว่ามันต้องต้องกลับมาทบทวนแล้วแหละว่า
อืม ซึ่งซึ่งจริงๆตามหลักนี่คือต้องแบบ ชัดเจนเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นความตึงเครียดระหว่างประเทศแล้ว
อืม
ฝั่งโน้นเนี่ยก็มีท่าทีลุกลานราชอาณาจักรราชอาณาจักรไทยอย่างชัดเจน
ครับ
เอาเอาล่ะครับเขาจะบอกว่าเราจะลุกลานเขาแต่เขาก็ป้องกันตัวเองเขาไฟเพื่อผลประโยชน์ชาตินี่คือสิ่งที่ฮุนเซนพูดกับหลายๆคนในกัมพูชาให้ได้ยินกันแต่ของเราเราไม่ได้ยินแบบนั้น
อืม อือฮึอือฮึ ครับ
นี่คือความแตกต่างนะครับดังนั้นฮุนเซนเองก็โจมตีนายกอิงเนี่ยด้วยการที่เขาบอกว่าอ้าวแม้
อืม
อิงจะเรียกเขาว่า uncle เนี่ยแต่ว่าเขาก็ไม่แคร์เรื่องนี้เพราะว่าเขาแคร์เรื่องผลประโยชน์ชาติมากกว่า
อืม
นะครับเราเคยได้ยิน ลักษณะแบบนี้จากทางนายกอิงหรือคนอื่นๆไหมไม่
อืมอืม
นี่คือความแตกต่างไงครับ
แสดงเป้าประสงค์ ที่ที่เราได้ยินเนาะเราก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าว่าว่าข้อเท็จจริงจริงๆหรือความตั้งใจจริงๆเนี่ยของระดับผู้นำนี่เขาเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเราเห็นกันตามสื่อ ทางฝั่งนู้นเขาพูดถึงเรื่องของอธิปไตยเรื่องของดินแดนชัดเจนอย่างที่อย่างที่ท่านนายกบอกว่าต่อให้มีความสัมพันธ์กันของสองครอบครัวใกล้ชิดกันแค่ไหนก็ตามแต่ฝั่งนู้นเขายืนยันเรื่องนี้ต้องมาก่อน
ใช่ อืม
ผลประโยชน์ของชาติ
ใช่
แต่พอมาตรการของเราที่มันไม่ขึงขังไม่เอาจริงเอาจัง แสดงว่าเราอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เพียงอย่างเดียวเรากังวลเรื่องอื่นๆอย่างที่อาจารย์อธิบายผลประโยชน์ทางธุรกิจ
ถูกครับ
คลิปเสียง
ครับ
ผลประโยชน์ส่วนตัวอีกความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก
ใช่ ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ อีกกรอบวิเคราะห์หนึ่งก็คือถ้ามองในแง่นโยบายต่างประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเหตุการณ์ช่องบกวันที่ยี่สิบแปด
ครับ
เดือนที่แล้วจนถึงวันนี้นะครับผมคิดว่าประเทศไทยโดยรัฐบาลอิงอ่ะดำเนิน <laughs> คุณอิงอ่ะนะครับดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบแบบ good neighbor ก็คือมองกัมพูชาว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมาค้าขายกันดีกว่าอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งแม้ว่าทางนู้นจะมีเจตนาไม่ดีต่อประเทศไทยเนี่ยก็ก็อาจจะอิกนอหรือคลายๆไปบ้างเน้นให้มาค้าขายกัน
อืม อืม อือฮึ ครับ
นะครับขณะเดียวกันก็มีนโยบายตามใจกัมพูชาโดยเฉพาะตามใจตระกูลฮุนนะครับซึ่งในคลิปเสียงที่ฮุนเซนปล่อยมานะครับก็บ่งชี้ไปในทางนั้น
อืม
ดังนั้นนี่คือนโยบายต่างประเทศที่เปิดทางให้กับกัมพูชาในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์
อืม
ในการต่อสู้กับประเทศไทยแล้วทำให้ไทยเสียเปรียบอ่าฉะนั้นเนี่ยก็รัฐบาลไทยแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศจะต้องมาพิจารณาแล้วนะครับว่านโยบายเพื่อนบ้านที่ดีจะต้องปรับยังไง
อือฮึ
นะครับซึ่งเขาก็ปรับได้ดีขึ้นนะครับมีมาตรการกวดขันตอบโต้กัมพูชาแต่อย่างที่คุยกับคุณเอกอ่ะ
ครับ
มันชั่วครู่นะครับแป๊บเดียวเองมาวันนี้เริ่มคลายอีกแล้วใช่ไหมครับส่วนการตามใจกัมพูชาก็ที่ผ่านมาเนี่ยเหตุเกิดที่ช่องบกรัฐบาลเงียบตลอดแต่กองทัพก็ขึงขังตามสภาพของการป้องกันประเทศ
อืม อืม อือฮึ ครับ
ใช่ไหมครับแต่คลิปเสียงที่หลุดออกมาเนี่ยเหมือนนายกอิงก็พูดว่าคุณลุงนะครับถ้าจะเอาอะไรก็บอกมา
เอออยากได้อะไรก็บอก
อ่าอยากได้อะไรก็บอกมาแบบนี้คือการตามใจกัมพูชาแต่ว่านโยบายแบบนี้ มันอยู่บนฐานคิดที่ว่าถ้าตามใจแล้วฝั่งนู้นได้สิ่งที่ต้องการน่าจะหยุดพฤติกรรมที่คุกคามก้าวร้าวแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ไม่ใช่
อืม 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 ไม่ใช่ไม่ใช่
เราก็เลยขีดเส้นไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ฮุนเซนฮุนมาเนตถึงจะพอใช่ไหมครับดังนั้นการตามใจผ่อนปลนให้กับกัมพูชาจึงไม่ได้ผลจะต้องใช้นโยบายที่แข็งกร้าวกว่านี้ในการตอบโต้เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ อืมอืมแสดงว่าความพยายามในการเอาณวันนี้เนี่ยการพยายามจะหารือพูดคุยทวิภาคีการประนีประนอม อย่างนี้ชัดเจนไหมอาจารย์ว่าสถานการณ์พอมาถึงวันนี้ไอ้วิธีการเหล่านี้มันไม่ได้ผล
เออผมคิดว่าประเทศไทยก็ต้องแสดงจุดยืนให้มันชัดว่าเราเน้นความอดทนอดกลั้นในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อแก้ไขปัญหาสร้างสันติภาพกับเพื่อนบ้านนะครับ
อืม อืม
เราก็ต้องตอบโต้กันไปเป็นรายวันเป็นรายชั่วโมงเลยกับทางกัมพูชาในสัดส่วนที่เหมาะสม
ครับ ครับ อือฮึ
ถ้าเขาลุกเร็ววันหนึ่งถี่มากเนี่ยเราก็ต้อง
โอ้โหทีเลย
ใช่ครับ
วันก่อนนี้เป็นสิบเลยนะเป็นสิบโพสต์เลยนะเฉพาะเฉพาะฮุนเซนคนเดียว
เป็นสิบเลยใช่ไหมครับ อ่าใช่แต่ว่าของไทยเนี่ยเราตอบโต้ไม่ได้สัดส่วน
อืม
นะครับเราก็ต้องเพิ่มระดับเพิ่มช่องทางในการตอบโต้ให้มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับก็ต้องชี้แจง
ต้องชี้แจงครับ
ไม่ใช่แค่เพียงในประเทศเราที่ประชาชนต้องรับทราบแต่ว่า สายตานานาชาติก็ต้องก็ต้องเห็นนะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่า
อืม
มาวันนี้ฮุนเซนใช้การทูตแบบแบล็กเมย์ นะครับก็คือกลุ่มความลับเพื่อจะเปิดทางไปสู่การต่อรองกดดันฝ่ายตรงข้ามคือตระกูลชินวัตรซึ่งซึ่งเขาก็ทำได้ผล
อืม อืม ครับ อือฮึ
ประมาณหนึ่งใช่ไหมครับกับอีกหนึ่งก็คือใช้การทูตแบบยั่วยุคือ โวหารที่เขาพรรณนาออกไปให้ผู้คนได้รับทราบเนี่ย จะบอกว่าเราต้องการสันติภาพอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการสู้รบ
อือฮึ
แต่มันก็จะมีข้อความอื่นๆคู่ขนานมาตลอดเลยเช่นว่าเราก็มีจรวดที่ยิงได้ไกลถึงกรุงเทพแต่เราไม่ทำ
อืม มันย้อนแย้งอืมอืมอืมใช่ไหมอาจารย์มันย้อนแย้งอย่างอย่าง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เจ บี ซี ที่เราพยายามจะคุยตั้งแต่ต้นทวิภาคีเขาก็บอกเขาไม่คุยเรื่องนี้
ใช่
คุย เจ บี ซี แต่เขาจะไม่เอาสี่พื้นที่ใช่ไหมมาพูดคุยประเด็นนี้เขาจะไม่คุยอย่างนี้มัน มันไม่ไปด้วยกัน
คือณวันนี้ผมว่าประเทศไทยต้องตีโจทย์ให้แตกว่าเรากำลังต่อสู้อยู่กับใคร
อืม
ผมคิดว่าเรากำลังต่อสู้อยู่กับคนที่ครองอำนาจมากว่า สี่สิบปี
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วคุ้นชินกับอุบายมารยาทางการเมืองมากกว่าศีลธรรม
อืม อืม
นะครับเป็นการทูตที่มีลักษณะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น cunning policy คือเป็นการทูตที่ที่มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะดุจสุนัขจิ้งจอกอะ
อือฮึ อือฮึ
นะครับดังนั้นสำหรับประเทศไทยถ้าใช้การทูตแบบสุภาพบุรุษนิ่งเฉยเหมือนเดิมเนี่ยคงจะไม่ได้ผล
อืม
เราก็ต้องเพิ่มการทูตที่มันพลิ้วไหวตอบโต้ให้ทันเหลี่ยมของทางนู้นบ้างนะครับซึ่งมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางไทยเนี่ยนะครับมีพัฒนาการที่ก้าวหน้าขึ้นในในการตอบโต้แล้วก็มีการกดดันที่เข้มงวดขึ้นแต่มาวันนี้เราเห็นสัญญาการคลายมาตรการอะไรบางอย่างซึ่งทำให้เกิดความเสียเปรียบในทางยุทธศาสตร์
อืม อืม ครับ ครับ อืม
ในการต่อสู้กับกัมพูชานี่เป็นเรื่องที่ก็น่าเห็นใจอยู่ว่ามันเกิดจากอะไร
อืม ครับครับทีนี้มองสถานการณ์อย่างนี้อาจารย์ว่ารู้สึกว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องของการปิดด่านนะ
นะครับ ใช่
เรื่องของการเปิดปิดด่านนะเรื่องของไฟเรื่องของอินเทอร์เน็ตยังยังยังไม่เท่าไหร่อาจจะไม่ได้พูดถึงมากแต่ว่าประเด็นช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องของการเปิดปิดด่านถ้าสมมติเราแข็งจริงๆนะปิดคือปิดนะอ่ะอาจจะยกเว้นนักเรียนกับกับผู้ป่วยอะ
อืม
มนุษยธรรมแต่ที่ตกค้างแรงงานหรืออะไรก็ตามแต่ให้ให้อำนวยความสะดวกอะไรพวกนี้ไม่เลยคือปิดเลยอาจารย์ว่าถ้าถ้าแบบเนี้ย เราจะเห็นท่าทีของกัมพูชาเปลี่ยนไปไหม
ผมเห็นด้วยกับที่คุณเอกเสนอนะครับ ถ้าแบบนี้เราเห็นท่าทีกัมพูชาที่เปลี่ยนไปแน่นอน
เห็นแน่ๆใช่ไหม
เห็นแน่ๆเห็นแน่ๆครับ
อืม
แต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังวาระซ่อนเร้นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีตัวแสดงตัวละครอะไรเข้าไปขยับโยกยังไงบ้างนะครับ ซึ่งทำให้การวางเป้าหมายของนโยบายเนี่ยไม่เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ใช่ไหมครับในเมื่อเป็นแบบนี้นะครับต่อให้จะบอกว่า รัฐบาลรอดพ้นจากการถูกคลายความลับนะครับในเปราะถัดๆไปหรืออื่นๆเนี่ยแต่สถานการณ์มันจะยืดเยื้อต่อมันจะไม่จบง่ายๆเพราะกัมพูชาไม่ถูก นะครับกดดันให้ราบคาบลงในช่วงเวลาที่มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเขาก็ยังยังต่อสู้ได้ยังพัฒนากระบวนการต่อสู้สืบต่อไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ทำแบบนี้มันเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดชั่วคราวแต่มันทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยยังมีความเข้มแข็งอยู่
ได้ใจ
อ่ามันก็ไม่จบ
ครับ
มันก็ไม่จบแล้วสิ่งสิ่งที่เราเอาอาจจะเน้นเรื่องของมนุษยธรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่การสื่อสารจากฝั่งนู้นเนี่ยเขาไม่ได้ให้คุณค่าเราว่าว่าว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องมนุษยธรรมใช่ไหมครับเขาเขาก็ยังให้น้ำหนักกับสิ่งที่ว่าเออไทยเป็นคนเริ่มก่อนก็ต้องแก้เองเขายืนกระต่ายขาเดียวอย่างนี้มาตลอดนี่คือทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะ
ซึ่งอย่างเงี้ยเราถ้าเรามองในแง่ของ นโยบายของเขาท่าทีของเขาอันนี้เราต้องยอมรับว่าเขาชัดเจนนะ เพราะเขายืนกระต่ายขาเดียวอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ต้น
ใช่
ถูกไหมแต่ก็ในเมื่อไทยทำไทยก็ต้องรับผิดชอบแล้วไม่มีทางจะเปิดพร้อมฉันไม่เปิดพร้อมแน่นอนฉันจะเปิดหลังห้าชั่วโมงวันนี้ก็ยังพูดอย่างนั้นอยู่
ใช่ครับ
เนี่ยตอกย้ำความความ ชัดเจนของเขา แต่ทางเรามันยังไม่ใช่
คืออันนี้มันเป็นเกมทางจิตวิทยานะครับคือหัวใจหลักๆคือเราต้องปิดด่านให้มันแข็งแกร่งให้มันเข้มงวดแต่พอกัมพูชาเนี่ยยืนกระต่ายขาเดียวอย่างเงี้ยเหมือนจะบ้วยความผิดไปที่เรานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าประเทศไทยอยากจะทำให้ความผิดมันลดน้อยลงเนี่ยก็จะต้องเปิดก่อนแล้วฝั่งเนี้ยไม่มีอะไรฝั่งนี้จะตามอย่างเดียว
มันเป็นเทคนิคทางการ
เป็นเทคนิคครับมันมันเป็นมันเป็นเทคนิคคือเรากำลังต่อสู้กับ มาเคียเวลีแห่งอุษาคเนย์นะครับคือฮุนเซนเนี่ยเปรียบประดุจกับซุนวูหรือมาเคียเวลีคือคนที่รู้เรื่องอุบายกลฉ้อฉลทางการเมืองมากกว่าศีลธรรมนะครับนโยบายต่างประเทศของทางตระกูลฮุนเนี่ยผมคิดว่ามันในมุมผมนะผมว่าเป็นนโยบายพลิ้วไหวผสมบิดพลิ้วได้เสมอ
อืม
นะครับในเมื่อมันเจอแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะไปหาความคงเส้นคงวาหรือจะเชื่อใจในสิ่งที่กัมพูชาพูดตลอดมันก็ไม่ได้
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้นี่คือความยาก
ครับ
คือความยากนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราแข็งขึ้นนะอาจารย์ปิดคือปิดอย่างที่เราคุยกันอย่างที่เราว่ากันผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเขามันจะชัดเจนมากนะอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่ะเรื่องของคาสิโนของเขาถูกไหมอาจารย์เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของรายได้ต่างๆเขาจะกระทบชัดเจน แต่ผมไม่แน่ใจถ้าดูสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยผลกระทบที่ที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย มันชัดเจนขนาดนั้นไหมอาจารย์
เออคือผมว่าหัวใจสำคัญมันต้อง โฟกัสที่ด่านปอยเปตอรัญญประเทศ
อันนั้นจุดใหญ่
อันนั้นจุดใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าปิดตรงนี้อย่างอย่างเข้มงวด
อือฮึ
นะครับมันก็จะกระทบต่อฐานอำนาจของทางตระกูลฮุน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง call center entertainment complex หรือกลุ่มเครือข่ายนักธุรกิจ
ครับ ครับ
ที่เข้าออกตามด่านชายแดนเนี่ยซึ่งมีลิงก์กับทางตระกูลการเมืองของของของทางกัมพูชาใช่ไหมครับซึ่งซึ่งถ้าปิดตรงนี้อย่างจริงจังเนี่ยกระทบแน่
อือฮึ อืม
กระทบแน่นะครับส่วนส่วนจุดอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับเช่น ด่านตรงแถวบุรีรัมย์นะครับหรือศรีสะเกษบางจุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมจุดผ่อนปรนการค้า
อ่าจะจะจะปิดไปก็ก็ไม่ได้กระทบอะไรมาก
ครับ
ทั้งสองฝ่ายเลยเพราะว่า
อ่าฮะ
volume ของการไหลเวียนสินค้าบริการมันต่ำมากนะครับหลักๆก็จะอยู่ที่พื้นที่สระแก้ว
ไม่ได้มากไม่ได้มาก อืม ครับอืมอืมทีนี้ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าเราดำเนินการอย่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นท่าทีของเขาอ่อนลงชัดเจนเลยไหมอาจารย์อาจารย์ว่า
นะครับ ผมว่าก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับแต่อย่างที่ผมยืนยันมาตลอดว่าณวันนี้กัมพูชาใช้ยุทธศาสตร์กดดันประเทศไทยหลายขาหลายมิติ
อือฮึ
นะครับในเรื่องของ trade war ทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำแบบที่คุณเอกว่าเนี่ยผมว่าก็เห็นผลแต่ก็จะเห็นเฉพาะในมิติเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับ
อืม
กัมพูชายังมีไพ่สำรับอื่นๆอีกเช่นในเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศนะครับที่ยื่นสี่พื้นที่กับศาลโลกไปแล้วจะมีวิธีการกวนประเด็นเพื่อสร้างจุดสนใจแล้วกดไทย
อืม ครับครับ อืม
ในเชิงจิตวิทยาได้อีกอย่างไรบ้างใช่ไหมครับยังมีเรื่องของการยั่วยุทางทหารในระดับต่ำหรือระดับกลางในพื้นที่ฮุนเซนบอกว่าส่งทหารไปเพราะว่าทหารไทยบุกรุก
อือฮึ อืม
นะครับยิงทหารเขมรตายหนึ่งคนในกรณีช่องบกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแต่ว่าถามโทษทีนะครับเขาส่งทหารมานี่ก็แทบจะตลอดแนวชายแดนเลยไม่ใช่ช่องบกอย่างเดียวนะครับเนี่ยก็คือหลายพื้นที่ก็อยู่ใกล้กับกลุ่มปราสาทตาเมือนหรือจุดอื่นๆอันเนี้ยมันก็ทำให้สุ่มเสี่ยงเหมือนกันว่าถ้ามีการปะทะกันนิดนึงมันอาจจะเมคเรื่องราวออกมาได้ว่าไทยเป็นผู้ลุกรานอีก
อือฮึ อืม ครับ อ
ใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้ภาพของไทยที่ถูกบรรยายในประชาคมระหว่างประเทศเนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายเป็นผู้ลุกราน
ืม อืมอืม
ดังนั้นไอการยั่วยุทางทหารเนี่ยมันมีประโยชน์
ครับ
ใช่ไหมครับสำหรับทางเขาด้วยในในบางบริบทดังนั้นต่อให้เรากดดันเขาทางเศรษฐกิจแนวรบอื่นๆมันยังมีอยู่เช่นกัน
อือฮึอือฮึ อืมอืม
มีพักจะต้องกล่าวถึงแนวรบทางวัฒนธรรม
ครับ
นะครับที่มีนักท่องเที่ยวกัมพูชาทหารกัมพูชาเข้ามาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมมากเป็นพิเศษในช่วงนี้
อืม
นะครับแล้วมิวสิก
มันเป็นกลยุทธ์นะอาจารย์
เป็นกลยุทธ์ครับแล้วชัดเจนครับ
ชัดเจนเนอะเพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ไม่ได้ขนาดนี้อ่ะ
ใช่ครับ
แต่พอไปศาลโลกปุ๊บโอ้โหมา มาแสดงตัวตนกันชัดเจนเลย
แสดงตัวตนชัดเจนก่อนหน้านี้ก็ปล่อย เอ็ม วี มาเรื่องตาเมือนที่รัก
อืม
ใช่ไหมครับที่เป็นทหารเขมรจูบปราสาทหินซึ่งสื่อถึงปราสาทตาเมือนธมที่อยู่ในไทย
ครับ อือฮึ
นะครับไอ้อย่างเงี้ยคุณมาเนตเนี่ย เเคยเขียนเรื่องของอัตลักษณ์อาณาเขตใน Facebook เขาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งอัตลักษณ์อาณาเขตมันคือการแสดงอาณาเขตที่มันมีอัตลักษณ์ที่เขาเชื่อว่าเป็นของเขาอยู่เช่นปราสาทหิน
อือฮึ ครับ อืม
ชุมชนเขมรเนี่ยแล้วเราก็ต้องระมัดระวังให้ดีเลยเรื่องของปราสาทหินที่มันอยู่ในประเทศไทยแต่ไปอยู่ใกล้พรมแดนของเขาก
อืม
็จะมีกระบวนการเคลมแบบนี้นี่ปฏิบัติการทางวัฒนธรรมอันหนึ่งที่น่ากลัว
อืม
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน